สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV หมายเลข 36 ถ่ายทอดสดเวลา 2:15 น.ถึงเวลา 14:15 น.คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1การสดเป็นการผู้ร่างทางด้านภูผาต้า 1000% พบกับทางด้านตาลเดี่ยวปอบวิทย์ต่อยเวทน้ำหนัก 108 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นการโพสต์ทางด้านโอเร่บอสออนไทม์พบกับทางด้านเพชรเมืองโอ่งบ้านไร่มนทาต่อยเวทน้ำหนัก 132 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการโพสต์ทางด้านทวนทอง POK PVC พบกับทางด้านเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทยต่อยเวทน้ำหนัก 132 ปอนด์ คู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการโพสต์ทางด้านลูกนิมิตสิงห์คลอง 4พบกับทางด้านเพชรนรินทร์ปอประวิตรต่อยเวทน้ำหนัก 132 ปอนด์ เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับ คู่ที่ 1 การสดเป็นการโพสต์ทางด้าน ภูผาต้า 1000% พบกับทางด้าน ตาลเดี่ยวปอบวิทย์ต่อยเวทน้ำหนัก 108 ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านภูผาต้า 1000% หรือด้านภูผาต่อบ้านตาลอายุ 20 ปีมวยมาจากจังหวัดเชียงใหม่สูง 160 เซนติเมตร ทางด้านภูผาครับเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกครับเตะต่อยหนักแรงมีลูกเตะขาแรงๆขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงเข่าวงในหลอกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจสู้ดี2ไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านยอริสวีน่ามวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับพลิกแพ้คะแนนทางด้านก้องธรณีบ่อรุ่งโรจน์ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะเป็นทางด้านตาลเดี่ยวปอประวิตรหรือด้านตาลเดี่ยวกอบางบัวทองอายุ 27 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์สูง 160 เซนติเมตร ทางด้านตาลเดี่ยวนะครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีออกได้หลากหลายเก่าเกมนับจังหวะดักเตะดักแทงทำดี หมัดศอกอ่อยดีวงในเข่าปั้มรัดหมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล์ล่าสุดก็มีแพ้คะแนนด้านคมเพชรแฟร์แท็กที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล์ล่าสุดครับชนะน็อกยกที่ 3ด้านฉลามเพชรต่อบัวมาศที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนะครับนักชกรุ่นน้องภูผาต้า 1000% ครับประเภทมวยบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงนะขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยดูว่าเป็นรองสภาพร่างกายได้หนุ่มได้สดกว่านะครับ ส่วนฝ่ายเมืองนักชกรุ่นพี่ด้านตาลเดี่ยวปอประวิตรชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูดีฝ่าครับกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยดูดีฝ่าชื่อเสียงแต่ก่อนครับก่อนที่จะหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปเนี่ยผ่านแต่มวยดีๆครับมาทางนั้นนะครับหลังจากหยุดหายไปนานร่วม7 ปีเนี่ยกลับมาชกไว้ 2-3 ไฟสภาพร่างกายก็ถือว่าดูดีอยู่นะครับฟอร์มการชกก็ยังใช้ได้อยู่ประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายนอกได้ในดีเก่าเกมรับรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉาย สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1เนี่ยส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านตาลเดี่ยวปอบวิทย์ดูว่าต้นๆนะสมาชิก ทางด้านตาลเดี่ยวนะต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนนับโดนน็อกนะครับทนลูกหนักลูกแรงของคู่ชกได้เนี่ยโดนต่อยหมัดไม่ออกการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งดูว่าไปปลายเนี่ยจังหวะฝีมือความเป็นมวยดูดีฝ่าครับอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายคล่องแคล่วฝ่าจังหวะดักเตะดักแทงเนี่ยทำได้ดีฝ่าเก่าเกมฝ่าครับรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายน่าจะประคองเกมเอาตัวรอดไปได้ครับจะเอาชนะนักชกรุ่นน้องด้านภูผาต้า1,000%เป็นไปแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2การสดเป็นการพบกันทางด้านโอเร่บอสออนไทม์พบกับทางด้านเพชรเมืองโอ่งบ้านไร่มนทาต่อยเวทน้ำหนัก132ปอนด์ฝ่ายแดงนะครับทางด้านโอเร่บอสออนไทม์หรือด้านโอเร่พุ่มพันม่วง อายุ19ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสูง175เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยยอดมวยไทยยิมที่จังหวัดนนทบุรีทางด้านโอเร่นะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวนะครับจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงนะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้าเนี่ยออกให้ดีหมัดศอกเนี่ยออกให้ดีนะครับเข่าวงในปั้มรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำให้ดี หัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดนะครับก็มีพลิกชนะน็อกด้วย2ด้านชนะสิทธิ์แกงกะรูมวยไทยภูเก็ตที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนหน้าสราวุธสอสุนันท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเมื่อนะเป็นทางด้านเพชรเมืองโอ่งบ้านไร่มนทาหรือชื่อหนึ่งคือลิแลบ้านไร่มนทาอายุ22ปีครับมวยมาจากจังหวัดราชบุรีสูง167เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบ้านไร่มนทาจังหวัดราชบุรี ทางด้านเพชรเมืองโอ่งนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับ ทรงมวยอ่อนมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนครับเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกอาวุธย่อได้หนักได้แรงทุกลูกนะครับเข่าวงในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกระประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยก4ด้านพลังเพชรชอแชมเปี้ยนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกยก4ด้านเงาปีศาจอนิตยาพรที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้านักชกรุ่นน้องครับทางด้านโอเร่บอสออนทานนักชกฝ่ายแดงประเภทมวยอาวุธครบเครื่องรักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับตั้งรับจับทางดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยดีศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินเนี่ยนักชกรุ่นพี่นะครับเจ้าของฉายานักรบแก้มแดงนะครับก็ทางด้านเพชรเมืองโอ่งบ้านไร่มนทา ประเภทมวยไฟเตอร์นะครับบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนครับอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะครับเตะต่อยหนักแรงนะครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับแต่พื้นฐานเดิมเนี่ยเป็นมวยที่ธาตุมวยน้อยนะครับการยื้อระยะปลายเนี่ยไม่มั่นคงโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมนะครับแต่ฟอร์มการชก 3-4 ไฟหลังสุดเนี่ยโชว์ไว้ดีนะครับชนะติดต่อมานะครับ 3-4 ไฟหลังเนี่ยชนะมารวดเลยนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่2นะสมาชิกส่วนตัวยังเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องจังหวะฝีมือดีอย่างด้านโอเร่บอสออนไทม์นะดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมนกต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกนะครับ แต่เกมไปปลายเนี่ยบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วผมดูว่าทางด้านโอเร่เนี่ยอาวุธเนี่ยจะออกได้หลากหลายฝ่านะครับรวดเร็วฝ่าหลักเหลี่ยมสมองมวยเนี่ยดูดีฝ่าจังหวะเข่าวงในเนี่ยดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่านะครับจังหวะดันแทงขวางแทงเนี่ยดูดีฝ่าการยืนเลยปลายเนี่ยมั่นคงฝ่านะครับจะบทเบียดเอาชนะเพชรเมืองโอ่งบ้านไร่มนทาไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะคู่ที่3การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านทวนทอง POK PVC พบกับทางด้านเทวดาเล็กทอเมืองเถิดมวยไทยต่อยไปน้ำหนัก132ปอนด์ ฝ่ายแดงนะทางด้านทวนทอง POK PVC หรือด้านทวนทองปอเพชรไก่แก้วทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยปอเพชรไก่แก้วทางด้านทวนทองนะเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีนะครับเตะต่อยหนักแรงหมัดศอกอ่อยดีมีลูกเตะขาแรงเข่าในเนี่ยล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนด้านชามะนาวมรัชพะอุบลที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยก3ด้านสานิตลูกถ้ำเสือที่เวทีมวย ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยก3ด้านสาธิตลูกถ้ำเสือศึกมวยไทยสัญจรนะครับ ส่วนนักชกทางด้านฝ่ายเงินเป็นทางด้านเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทยถึงด้านเทวดาเล็กอึ่งอุบล อายุ16ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดลำปางสูง170เซนติเมตรทางด้านเทวดาเล็กครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะครับทรงมวยอันมวยฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดี อาวุธออกได้หลากหลายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงพอดีนะครับเก็บกันบังโต๊ะเก่งครับมาศอกในออกดีศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมนะครับเข่าในปั้มรัดมัดตีดี จังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำมาดีศอกระประชิดออกได้ดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้น็อกยก4ด้านก้าวกระดาษสอเทียนโพที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนด้านเพชรวังหินรูปพญาไก่ภักดีที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต มวยคู่นี้สมาชิกนักชกรุ่นพี่นะครับเก่าเกมนะครับ ประเภท มวยอาวุธครบเครื่องนะครับบูสู้ดีอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะครับเตะต่อยหนักแรงเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยก็ดูดีนะครับ อายุมวยเนี่ยมากกันครับอายุจริงเนี่ยมากกันครับแต่ติดว่าหยุดห่างจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไปนานร่วม5เดือนนะกับนักชกด้านฝ่ายแดงทวนทอง POK PVC ถ้าสมาชิกชอบทางด้านนักชกฝ่ายน้ำเงินครับเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทยนักชกรุ่นน้องนะครับสภาพร่างกายเนี่ยได้หนุ่มได้สดกว่านะครับ ชกประจำสม่ำเสมอกว่า ทรงมวยทางมวยนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะประเภทมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีนะครับเก็บกันบังโต้เนี่ยทำให้ดีนะครับศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คม นอกได้ในดีนะครับอาวุธเนี่ยเรียกว่าออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะครับแต่เพิ่งจะมาต่อยที่เวทีมวย จิตเมืองนนท์เนี่ยไฟเนี่ยเป็นไฟแรกนะครับมาจากทางด้านศึกสายเกียรติ มาจากทางด้านศึกสายเพชรยินดีนะครับกนักชกทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทย สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่3นะสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้านนัก ชกรุ่นน้องนะครับชกประจำสม่ำเสมอกว่านะทางด้านเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทยนะดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายของอาวุธเนี่ยดูว่าออกได้หลากหลายฝ่านะจังหวะตั้งรับจับทางเนี่ยดูดีฝ่าจังหวะดักเตะดักแทงเนี่ยทำให้ดีฝ่าหมัดศอกเนี่ยออกรุนแรงนะต้นๆเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้ด้วยนะครับตามทางมวยทรงมวยเข้าไปก่อนดูว่าได้เปรียบเกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วดูว่าทางด้าน เกมการชกของด้านเทวดาน้อยเนี่ยแก้เกมง่ายฝ่านะครับ คอยดันเตะดันแทงนะวงในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ดับไว้นะครับไปปลายเนี่ยไม่ยุบไม่ย่นและก็ไม่ดูว่าไม่กลัวนักชกรุ่นพี่นะครับดูดีฝ่าแน่จะบทเบียดชนะทวนทอง PVC ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีนะครับหรือด้านลูกนิมิตสิงห์คลอง4พบกับทางด้านเพชรนรินทร์ปอประวิตรต่อยเวทน้ำหนัก132ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านลูกนิมิตสิงห์คลอง4หรือด้านลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีอายุ38ปีนะเป็นมวยมาจากอำเภอ หนองม่วงนะจังหวัดลพบุรีสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์คลอง4ทางด้านลูกนิมิตนะครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเก่าเกมนะครับอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะครับเตะต่อยหนักแรงนะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยดีเข่าในนะบล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีปอดใหญ่ปลาแรงบูสู้ดีหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกตลอด2ไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านเก่งกล้าจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายเมืองนะครับเป็นทางด้านเพชรนรินทร์ปอประวิตรหรือด้านเพชรนรินทร์จิตเมืองนนท์อายุ 20 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์สูง 180 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านเพชรนรินทร์นะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะครับทรงมวยมวยเข่าในนะครับเดินแทงขวางแทงแทงเจ็บแทงลึกปอดใหญ่ปลาแรงบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธ เตะต่อยหนักแรงใช้ได้ครับมาศอกก็อ่อยดีหัวจิตใจสู้ดี2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านรัตพลเกียรติพลทิพย์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกชนะน็อกยกสี่ด้านทรงชนะตอบุรีที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้านะครับเก่าเกมกระดูกการผ่านมวยเนี่ยดีนะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกันเยอะนะครับอายุจริงเนี่ยมากกัน17ปีรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยเลิกลาแฝนนวมกันไปเกือบหมดแล้วนะครับประเภทมวยเอาครบเครื่องครับนอกได้ในดีรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายนะครับต้นๆเนี่ย1 2 3นะครับคุมเกมแล้วก็เริ่มเร่งที่ปลายยก3และก็เร่งที่ยก4นะครับแต่ดูว่าสภาพร่างกายเนี่ย2-3ไฟล่าสุดเนี่ยดูว่าไปปลายเนี่ยยืนระยะ ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เร่งไม่ค่อยขึ้นครับฟอร์มการชกก็แพ้มา3ไฟติดครับเวทน้ำหนักชกเวทเนี่ยก็ดูว่าเสียเปรียบครับ สภาพร่างกายช่วงนี้ดูว่าเป็นรองแล้วก็รูปร่างชกก็ดูว่าเสียเปรียบชื่อเสียงการผ่านมวยเก่าๆเนี่ยดูดีฝ่านะครับกระหนักชงด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ ส่วนนักชกทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะเพชรนรินทร์ปอประวิตร นักชกรุ่นน้องนะครับทำฟอร์มสดขึ้นมานะสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมนะฟอร์มการชก 2-3 ไฟล่าสุดเนี่ยโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยนะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันเห็นเลยนะประเภทมวยสูงยาวเตะหนักต่อยแรงเดินแทงขวางแทงนะปอดใหญ่ปาแรงบูสู้ดีการยืนระยะปลายเนี่ยมั่นคง สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่4คู่เอกเนี่ยส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องนะครับอยู่ในแผนการสร้างของโปรเตอร์นะครับอย่างทางด้านเพชรนรินทร์ปอประวิตรดูว่าต้นๆเนี่ยรูปเกมการชกเนี่ยต้นๆเนี่ยรูปเกมน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกครับ แต่เกมไปปลายเนี่ยบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่าโดนต่อโดนนะครับขอให้ทางด้านเพชรนรินทร์เนี่ยต่อยถูกวิธีนะครับใช้รูปร่างชกที่ได้เปรียบนะครับ เน้นเดินเปิดเกมครับเข่าวงในนะครับเดินแทงขวางแทงบทเบียดแล้วดูว่าโดนต่อโดนการยื้อระยะปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าแน่นะครับ สภาพร่างกายสภาพจิตใจช่วงนี้ดูดีฝ่านะครับถ้าไม่กลัวรุ่นน้าไม่ถอดใจไปเนี่ย ดูดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะ ลูกนิมิตสิ่งของ4ไปได้แบบสนุกการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วนะสมาชิกผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับ คู่ที่1นะครับของการถ่ายทอดสดเนี่ยผมเลือกชอบไปทางด้านภูผาต้า 1000% นะครับดูว่า เอาใหม่นะครับสมาชิก คู่ที่1การสดเนี่ยผมเลือกชอบไปทางด้านตาลเดี่ยวปอประวิตรนะครับดูว่า ต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนนับโดนน็อกเนี่ยไปปานจังหวะฝีมือความเป็นมวยเนี่ยดูดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะภูผาต้า 1000% เป็นแบบสนุกคู่ที่2นะครับเลือกชอบไปทางด้านโอเร่บอสออมทายนะครับต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนนับโดนน็อกนะไปปลายเนี่ยจังหวะฝีมือความเป็นมวยความหลากหลายของอาวุธเนี่ยดูดีฝ่านะครับจะเอาชนะเพชรเมืององค์บ้านไร่มนทาเป็นไปแบบสนุกคู่ที่3การสดผมเลือกชอบทางด้านเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทยนะครับดูว่าปลายเนี่ยจังหวะฝีมือดีฝ่าอาวุธหลากหลายฝ่านะครับทรงมวยทางมวยเนี่ยดูดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะทวนทอง POK PVC เป็นแบบสนุกคู่ที่4ครับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องอยู่ในแผนการสร้างนั้นเพชรนรินทร์ปอวิทย์ครับดูว่าถ้าเกิด ไม่ถอดใจกลัวนักชกรุ่นน้าเนี่ยใช้สภาพร่างกายที่หนุ่มสดกว่านะครับเดินบทเดินเบียดกันไปแล้วเนี่ยดูดีฝ่าจะชนะลูกนิมิตสิ่งของ4เป็นแบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะประจำวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2517 เนี่ยประจำมวยดีวิถีไทยเนี่ยผมเลือกมาให้สมาชิก 1 คู่นะครับผมเลือกชอบไปที่คู่ที่ 4 นะครับของการถ่ายทอดสดเลือกชอบทางด้านเพชรนรินทร์ปอวิทย์นะครับดูว่าไปปลายเนี่ย สภาพร่างกายช่วงนี้ดูดีฝ่านับเวทน้ำหนักชกก็ได้เปรียบนะครับบทเปรียบแล้วจะชนะลูกนิมิตสิงห์ของ4ครับชอบทางด้านเพชรนรินทร์ปอวิทย์เป็นมวยเด็ดดาวตัวที่ 1